มาค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเส้นข้าวเปียกกินกันนะคะ เส้นแบบทำง่ายๆเลยค่ะทุกคน แค่เรามีเครื่องตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดเส้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นบางๆได้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมาตัดเป็นเส้นนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาติดตั้งเครื่องตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้นะคะไม่ได้ใช้ไฟนะคะ ใช้แค่มือนะคะ ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะมาประกอบให้คงที่ก่อนนะคะ แล้วก็ต้มน้ำเดือดรอนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันนะคะ เราจะใช้ถ้วยตัวนี้ตวงเนาะ ถ้วยตัวนี้เราใช้ 3 ถ้วยแป้งมันนะคะ แล้วก็ 1 ถ้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็เราจะใช้น้ำเดือดมาลวกนะคะ ต้องใช้น้ำเดือดๆนะคะทุกคน ถ้าน้ำแบบร้อนธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นมันจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าแป้งมันจะไม่สุกนะคะ เราต้องแบบใช้น้ำเดือด แป้งมันจะได้สุกนะคะ แล้วก็ทาแป้งให้ทั่วก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนๆเดือดๆนะคะ ลงไปแล้วก็นวดนะคะ นวดให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งมันเนียนเนาะ แล้วก็ทำเป็นก้อนๆใส่กระติกนะคะ เพราะแป้งตัวนี้เราต้องนวดแบบร้อนๆนะคะ ถ้าไม่ร้อนก็คือ ถ้าเย็นนี่มันจะแบบทำไม่ได้ทุกคน เย็นมันจะทำยากขึ้นนะคะ เราก็จะทำให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นแผ่นก่อนนะคะ อันนี้นะคะเราจะเอาแป้งมารีบให้มันแผ่นบางขึ้นนิดหนึ่ง เวลาที่เราไปแบบรีบที่ตัวเครื่องมันจะง่ายขึ้นนะคะ พอเราทำเสร็จเราก็จะมาแบบตักเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ จริงๆเครื่องตรงนี้สามารถทำให้เป็นแผ่นบางได้นะคะ แต่เมื่อกี้ถ่ายให้ไม่ทันนะคะ ก็เลยตัดออกมาที่ทำเป็นเส้นเลยเนาะ อันนี้นะคะเราสามารถทำเป็นเส้นๆแบบนี้ได้หมด ทำง่ายด้วยนะคะ เครื่องนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 300 กว่าบาทนะคะ เครื่องทำตัวนี้เนาะ ทำง่ายมาก และเราก็จะได้เป็นเส้นๆแบบนี้มาเลยนะคะทุกคน เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาบดเนื้อหมูด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เนื้อหมูเนาะ ใครมีแบบเนื้อไก่เนื้ออะไรก็เอาไปทำได้หมดนะคะ ลูกชิ้นอะไรพวกเนี้ยสามารถทำได้นะคะ แล้วก็จะต้มแบบน้ำแยกออกไปนะคะ บางคนก็จะเอาเส้นไปต้มรวมกันเลยก็ได้ แต่ว่าเราไม่ชอบเพราะมันจะเหนียวเกิน แป้งมันจะเยอะเกินเนาะ เราก็เลยต้มน้ำซุปออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปลวกเส้นไว้อีกที่หนึ่งนะคะทุกคน ต่อไปเราจะมาทำน้ำพริกกันนะคะ น้ำพริกก็ทำง่ายมากเลยนะคะ เราใช้กระเทียมเนาะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจียวกันนะคะ เราก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เวลาเจียวนะคะ เจียวให้เหลืองไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกป่นนะคะ ทุกคน เจียวให้เหลืองนะคะ แล้วก็เราจะตัดนิดนึงออกก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนก็จะแบบไม่ชอบกินรวมกันเนาะ ชอบกินกระเทียมเยอะนะคะ เราก็จะมาเจียวน้ำพริก แล้วก็มาปรุงด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ผงชูรสแค่นี้นะคะ น้ำพริกก็ทำง่ายๆแค่นี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยนะคะ เราไม่ต้องเอาไว้ในกระทะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เพราะว่ากระทะมันร้อนนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะมาต้มเส้นกันนะคะ ต้มแบบตั้งน้ำให้เดือดๆก่อนนะคะ ต้มเนาะ แล้วก็จะเอาไปล้างอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้แป้งมันแบบไม่ต้องเยอะเกินไปอะทุกคน ถ้าไม่งั้นนี่เดี๋ยวแป้งจะเยอะแล้วก็มันจะเหนียวแล้วก็ข้นมาก เราก็เลยเอาแบบไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครชอบเหนียวๆก็ไม่ต้องแบบล้างก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะมาต้มนะคะ ต้มให้มันสุก พอสุกมันเส้นมันจะใสๆเลยนะคะ ทุกคน ต้มง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาตักน้ำซุป แล้วก็ไปตักเส้นมาใส่ในน้ำซุปของเรานะคะ แค่นี้เลยค่ะ เราก็จะได้เป็นน้ำแบบ น้ำข้าวเปียกแบบอร่อยๆไปกินแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปปรุงกินกันเลยนะคะ อันนี้สุกง่ายมาก ทุกคนสามารถเอาไปทำกินกันได้นะคะ เนี่ยทำแบบในวันหยุดกินเนี่ย คือกินในครอบครัวมันอร่อยมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปปรุงกัน มาปรุงง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีใส่แค่น้ำพริกที่เมื่อกี้เราเจียวเนาะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็หัวหอมแค่นี้นะคะ